ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูพี่วัน OpenDurian TCAS เองค่ะ ดี ครูพี่วันนะคะ จบการศึกษาปริญญาโทค่ะ หลักสูตรนานาชาติจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เป็นติวเตอร์ตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาตรีปริญญาโท จบมาก็ยังเป็นติวเตอร์อยู่นะคะ ประสบการณ์การสอนก็คือจึ้งๆเลย 15 ปีน้อง และที่สำคัญค่ะวิชาที่พี่วันสอน ก็จะเป็นพวก GAT ภาษาอังกฤษ รวมถึงวิชาสามัญภาษาอังกฤษ จนกระทั่งปีนี้ค่ะ เขาเปลี่ยนเป็น TGAT Eng แล้วก็เปลี่ยนเป็น A-level ภาษาอังกฤษ ซึ่งก็ยังคงสอนอยู่ค่ะ เพื่อส่งน้องๆเข้าสู่รั้วมหาลัยนั่นเองค่ะ ดี พูดแล้วขนลุกเลยค่ะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่สอบ TGAT Eng ใช่ไหม ก็คือแต่ละคนก็คือคาดการณ์ไปแบบต่างๆ นานา อันนี้แบบแอบเมาส์เลย พี่วันเนี่ยตามติดสัมภาษณ์ทปอทุกสัมภาษณ์ ฉะนั้นนะคะทปอพูดอะไรพี่วันเนี่ยพยายามแกะออกมา ว่ามีรหัสลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า อย่างเช่นปีนี้นะคะข้อสอบ TGAT Eng ค่ะ ทางทปอนะคะก็ออกมาบอกว่าปีนี้ TGAT Eng นะคะจะเน้นเรื่องของความถนัด เน้นแบบความรู้ทั่วไปที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน จะมี feel เป็นแบบ TOEIC นิดนึง ฉะนั้นปีนี้พี่วันรู้สึกว่าพี่วันเนี่ยเก็งค่อนข้างตรงเลยค่ะ พี่วันเก็งเนื้อหานะคะตามนี้เลย 1. พี่วันจะเก็งตาม blueprint ของทปอเลย 2. อ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของทางทปอเขาพูดว่าไงเราดีไซน์คอร์สตามนั้นเลย ยกตัวอย่างนะคะบทสนทนาค่ะ หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่าย มันไม่น่ามีอะไรมาก ปรากฏปีนี้ค่ะ ได้ใช้ทั้งเทคนิคในส่วนที่เป็น yes no question WH question รวมถึงสำนวนต่างๆ พี่วันเก็งตรงเยอะมากค่ะ ที่บอกเลยนะคะหลังจากที่น้องออกมาจากห้องสอบ ก็คือทวิตเตอร์แตกค่ะ เพราะว่าน้องนะคะติดแฮชแท็กครูพี่วัน แล้วก็พูดถึงว่าเฮ้ยปีนี้เก็งตรงเยอะมาก พูดอย่างนี้น้องไม่เชื่อค่ะ เดี๋ยวเพื่อนอ่านให้ฟังเลยดีกว่า น้องคนแรกบอกว่าน้องม.5 ที่อยากเตรียมตัว TGAT Eng แนะนำเรียนกับพี่วันเลย ดีมากๆ เหมือนพี่วันช่วยออกข้อสอบเลย แสดงว่ามันตรงมากค่ะ น้องบอกว่าสามารถกันเหนียวไว้ดีมากๆเลยทำไปขนลุกไป เหมือนมีพี่วันมานั่งไกด์ข้างๆเลย ใช้ได้ทั้งเทคนิคแซนด์วิช เทคนิคฝาชี คือช่วยได้จริงๆค่ะ น้องคนนี้ค่ะบอกว่าเปิดข้อสอบ part Eng ปุ๊บ หน้าครูพี่วันขึ้นมาพร้อมกับคำว่าดี part speaking คือแปลได้แบบสับๆ ดุจ native speaker ยิ่ง part reading คือที่สุด น้องบอกว่าขอบคุณครูพี่วันมากเลยที่สอน trick ในการทำข้อสอบ reading วันนี้ถึงจะไม่รู้ศัพท์ทั้งหมด แต่ก็สามารถเชื่อมโยงจนจับประเด็นได้ค่ะ อันนี้คือ feedback คือผลตอบรับบางส่วนจากน้องๆหลังจากออกมาจากห้องสอบค่ะ คือพี่บอกเลยนะคะปีนี้เนี่ยข้อสอบ TGAT Eng คือมันไม่ได้ยากมาก เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่วันเป็นห่วงที่สุดคือเรื่องของเวลาค่ะ เพราะว่าข้อสอบ TGAT เวลาเราสอบเนี่ยเราต้องสอบ 3 part 3 part เนี่ยรวมก็คือ 200 ข้อ 180 นาที ฉะนั้นเนี่ยน้องจะมีเวลาทำข้อสอบแต่ละข้อไม่ถึง 1 นาที เพราะฉะนั้นนะคะพี่บอกเลยข้อสอบ TGAT โดยเฉพาะ TGAT Eng นะคะเก่งไม่กลัวกลัวช้าค่ะ ถ้าอยากทำข้อสอบ TGAT Eng ทัน ต้องรู้จักโครงสร้างข้อสอบก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นข้อสอบ TGAT Eng เนี่ย 30 ข้อแรก เปิดข้อสอบปุ๊บไม่ต้องมารอลุ้นหน้างาน เราจะรู้เลยว่าเราจะบทสนทนาก่อน และเราจะใช้เทคนิคอะไร เช่นใช้ yes no question WH question ใช้เทคนิคแซนด์วิชของครูพี่วันแบบนี้คือเราเห็นปุ๊บใช้เทคนิคปั๊บ ฉะนั้นถ้าเรารู้จักโครงสร้างข้อสอบ เราจะได้เลือกใช้เทคนิคให้มันตรงจุดนั่นเอง หรือถ้าเป็นข้อสอบ reading ถ้าเป็นบทความยาวๆ จะใช้เทคนิคไหน จะอ่านทั้งหมดไหมหรือจะอ่านโจทย์ก่อน ซึ่งในคอร์สที่พี่วันสอนก็จะมีเทคนิคต่างๆ ที่ใช้กับการทำข้อสอบ reading ประมาณนี้ค่ะ พี่อยากบอกว่าทุกคณะไม่ว่าน้องจะเข้าคณะอะไร มันต้องใช้คะแนนภาษาอังกฤษทั้งหมดค่ะ บางคณะใช้คะแนนภาษาอังกฤษจาก TGAT Eng บางคณะใช้ภาษาอังกฤษจาก A-level ภาษาอังกฤษ ฉะนั้นนะคะภาษาอังกฤษทั้งในส่วนที่เป็น TGAT Eng แล้วก็ A-level สำคัญทั้งหมดเลยสำหรับน้องๆม .4 ม .5 นะคะ พี่วันแนะนำว่าให้รีบเรียนตัวที่เป็น TGAT Eng ก่อนเลย เราจะได้ปูพื้นฐานภาษาอังกฤษให้มันแม่น ซึ่งในคอร์สนี้นะคะครูพี่วันก็ดีไซน์เนื้อหา TGAT Eng ตรงตาม Blueprint ทั้งหมดทุก part เลยค่ะ ส่วนน้องม .6 นะคะที่ต้องโฟกัสในส่วนที่เป็น A-level ภาษาอังกฤษ พี่บอกเลยนะคะ A-level ภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างยาก 80 ข้อ 90 นาที เป็น reading ครึ่งหนึ่ง ส่วนใหญ่ทำข้อสอบไม่ทันนะคะฉะนั้น A-level เนี่ยพี่ให้คำเดียวเลย แม่ก็คือแม่ อันนี้คือยากจริง น้องต้องมีเทคนิคครบทุก part มิฉะนั้นทำข้อสอบไม่ทันแน่นอนค่ะสำหรับน้องๆม .4 ม .5 ม .6 ที่กำลังเตรียมตัวสอบภาษาอังกฤษนะคะพี่วันแนะนำเลยว่าเตรียมตัวทั้งที ให้เตรียมตัวที่เป็น TGAT Eng และ A-level พร้อมกันไปเลย เพราะ 2 สนามนี้นะคะมีบาง part ที่มันคล้ายกัน พี่วันเองนะคะก็ดีไซน์คอร์สออกมาใหม่เลย ชื่อว่า Hack English for TGAT and A-Level นะคะเป็นคอร์สเรียนที่ได้ทั้งส่วนที่เป็น TGAT Eng แล้วก็ A-Level เตรียมสอบได้ 2 สนามเลยค่ะ สุดท้ายนะคะพี่วันก็อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนที่มีความฝันนะคะ ไม่ว่าน้องจะอยากเข้าคณะไหนมหาลัยไหนนะคะพี่วันก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนอ่านหนังสือทำเต็มที่นะคะ เพื่อที่ว่าความฝันของเราจะได้เป็นจริงค่ะ พี่บอกเลยนะคะ การสอบเข้ามหาวิทยาลัยมันไม่ได้ง่าย แต่ถ้าเราทำได้มันจะคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ ยังไงนะคะพี่วันก็ขอเป็นกำลังใจให้ ขออยู่เคียงข้างน้องๆ จนถึงวันที่สอบติดค่ะ ขอบคุณค่ะ
OpenDurian เย้